โอ้ย
เขาพกมีหูไปกลับบ้าน
แก รู้สึกแสบแก้วหูเบา
มีหูเต้นระบำอยู่ข้างใน ค่ะ
ๆนะก็เป็นไงบ้างคะน้องเนสสบายดีนะคะช่วงนี้เจอกันหนึ่งครั้งตอนขอนแก่น
สบายดีค่ะ ใช
ตอนนี้มีแฟนคลับที่ขอนแก่นตามไปไหมที่มาที่นั่งอ่ะมีไหม
่ อ๋อมีแต่ กรุงเทพ
อ๋อ
ไปแล้วก็ ทาง @ศรีราชาด้วย
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยไปที่ขอนแก่นก็มีแฟนคลับที่กรุงเทพตามไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโหน่ารักมากแฟนคลับน้องเนสนี่แบบสุดยอดจริงๆนะคะ
น่ารักค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาเหนื่อยไหมเล่นเกมด้วยกันก่อนได้ไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ ต่อเลยค่ะ
นี่
yeah
เห็นไหมน่ารักนะเดี๋ยวตอนเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ไปเล่นเกมกัน เล่นเกมกัน
เล่นเกมกันเถอะ
อ่า
นี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์จากแคชายนะคะเป็นแชมพูล้างรถ
อ๋อ อ๋อแชมพูล้างรถใช่ไหมคะโอเค
ต้องค่ะนะเดี๋ยวใครนะคะที่ขึ้นมาวันนี้ก็จะได้ถ่ายรูปกับน้องเนสด้วย
โอ้
ถ่ายรูปกันเดี๋ยว ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นแทนคนอื่น
นะอันนี้นะคะก็จะเป็นเกมสนุกๆแล้วกันค่ะเฮ้ยพุ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นตื่นเต้นตื่นเต้น
นะอ่ะอันนี้นะคะเราจะเป็นบิงโกหมายเลขแล้วกันนะคะเราจะใช้หมายเลข0ถึง99นะคะ0ถึง99นะคะมีตัวเลขเพียงตัวเดียวที่อยู่ในมือดิฉันนี้นะคะใครตอบถูกได้ขึ้นมาบนนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ อ๋อ ให้ทายตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
ค่ะ
ใครชอบเสียงทายนะคะ มาเล่นนี้เลย
อ่ะ เดี๋ยวจะขอให้ดูกันก่อนเดี๋ยวให้น้องแอบดู
ขอให้คนดู
โอเค
โอเค
นะอ่ะมาเริ่มที่ตัวเลขแรก
ตัวเลขแรกค่ะ
ตัวเลขแรกค่ะใครคะ
ให้ใบ้ไหมคะ ให้ใบ้ไหมอ่ะ ไม่ค่ะ
75มากไป
ไม่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ
วนเวียนอยู่สองเลขนี้
1 2 3ยกค่ะด้านหลัง
หมายเลข7บอกต้อง
น้อยไป
น้อยไป
นะคะ อ่ะท่านป้าค่ะอะไรคะ20 น้อยไปค่ะ15น้อยไปนะคะ
20 น้อยไปค่ะ น้อยไป 57
57น้อยไปค่ะ
น้อยไปค่ะ
น้อย
อะไรนะ
61 61มากไปค่ะ น้อยไปค่ะน้อยไป
น้อยไป น้อยไป
น้อยไปน้อยไปนิดเดียวใครอีกใครอีก
อะไรนะคะอะไรนะคะ
63
ถูกไหม
ถูกไหมไม่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ โอ้โห
มา
มาเลยค่ะไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ขึ้นเลยจะแข่ง เดี๋ยว มอบของรางวัล
อ่ะรับมอบค่ะ ได้ อ่ะพี่คนเสื้อสีน้ำเงินนะคะ อันนี้แชมพูล้างรถนะคะ ไม่ใช่สระผมนะ ไปให้หนูด้วยเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วายไม่ต้อง ไม่ต้องหมุนด้วย
มีเกม ที่สอง
โอ้ยรูปตุ๊กตาด้วย ให้ตุ๊กตาด้วย เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งเนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนกลับบ้านไม่ได้ นะตัวนี้นะคะเป็น
ค่ะเป็นเสื้อยืด
เสื้อยืดนะคะจากงาน Thailand Motor Festival นะคะไม่มีขายที่ไหนเป็น limited
ใช่ค่ะ ใช่ เป็น limited เฉพาะ
เพราะงานนี้เท่านั้น
เฉพาะงานนี้แล้วเขาแจก
นะ
วันละหนึ่งตัวด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มี 10 วันแจกวันละหนึ่งตัวไม่ซ้ำใครเลย
ค่ะ อ่ะนี่เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ค่ะ
นะเอาเกมสนุกสนุกแล้วกันค่ะอันนี้ขอเป็นจำนวนอันนี้ขอเป็นแบบเหรียญเล็กๆ
เหรียญเล็ก
เหรียญเล็กๆแต่ขอเป็นเหรียญ50 สตางค์
ๆวาย
เอายากๆหน่อยเอายากๆหน่อยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่พิเศษนะคะเป็นเสื้อ limited ใครมีเหรียญ50 สตางค์มากที่สุด
เขาบอกว่าฝั่งนี้เขาบอกว่ามีแต่เหรียญ20
โอ้โห
ไม่พกเหรียญ 50 ตังค์
ด้านนี้ทำหน้ายุ่งเลยโอ้โหอะไรอ่ะเหรียญ50 สตางค์ค่ะมีไหมเอ่ย
ไม่ค่อยได้พกใช่ไหมคะ ไม่มีเลยเหรอ
ดูท่า บางคนบอกพกแต่บัตร
ต้องมีสักคนน่ะ ต้องมีสักคนน่ะ
ดูท่าจะหายาก บางคนบอกพกแต่บัตร โอ้โห ไม่ต้องนับแล้วก็ได้ค่ะถ้าเป็นกำขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห สงสัยแล้วหาเจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนขอท่านแรกก่อนใครคิดว่าตัวเองเยอะที่สุดค่ะ
เอาจำนวนเยอะใช่ไหมคะ
มีไหม ใช่เอาจำนวนเยอะที่สุดค่ะ
โอ้โหงั้นพี่คนเสื้อสีชมพูมาเกมนี้ได้ไปเลยค่ะมาเป็นแพ็คเลย
เท่าไหร่คะ5 เหรียญ
เหรียญ 5 เหรียญ
5 เหรียญเราจะใช้เหรียญ50 สตางค์นะคะ มีใครมีเยอะกว่า5 เหรียญไหมเอ่ย
มีใครมีไหมคะ50 ตังค์
50 สตางค์นะคะด้านนั้น5 เหรียญด้านนี้เท่าไหร่คะกี่เหรียญมาหลายคนรวมกันได้นะ เท่าไหร่คะ
แล้วเอา 50
อ๋อ 50 แหมจะบอกเอาขอ 25บวก25ได้ไหม
แหมจะบวกกันไม่ได้
เอาเหรียญ 50 25 บวก25 ไม่ได้
มีใครมีไหมคะ
นะอ่ะมีใครมากกว่า5 เหรียญไหม7 แล้วถ้าเป็น7แล้วนะคะ
มีใครไหมคะ 7 เหรียญวาย 7 เหรียญแล้ว
มีไหมมีไหม
มีไหม
อ่ะงั้นนับเลยแล้วกันนะคะ
7 เหรียญ
ด้านหลังมีไหมคะไม่มีอย่าแกล้งกันสิแม่ตกใจนะ
ไม่มี <laughs>
นับ7 เหรียญครั้งที่1นะคะ7 เหรียญครั้งที่2ค่ะ7 เหรียญครั้งที่3ค่ะมารับไปเลย
เ
ด้านนี้เหมือนดีใจได้เองเลยอ่ะ
ดีใจ
ให้น้องเนทมอบให้นะคะ
ดีใจด้วยนะคะ ถ่ายรูปกันค่ะ 2 3สีน้ำเงินนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาไปใส่ได้เลยนะคะบอกว่าเคยมางานนี้รับจากน้องเนสบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ นะเอาละค่ะก็นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะที่เรามาเล่นกันเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเนสค่ะเชิญชวนนะคะคนมาเข้างาน
ค่ะ
Thailand Motor หน่อยค่ะ Festival
ได้ค่ะก็มีถึงวันที่ 19 เดือนนี้ใช่ไหมคะกับ
ใช่ค่ะ
Thailand Motor Festival 2013 ค่ะ นอกจากนี้แล้ววันที่ 17 เดือนนี้นะคะไทยแลนด์นิคินน่ะก็จะมีรุ่นพี่เอฟนะคะพี่ซานิมานะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะมาหาพี่ซานิได้แล้วก็มาชมรถ ชมอุปกรณ์แต่งรถมากมายเลยนะคะ แล้วถ้าใครที่พลาดไม่ได้มาศรีราชา ยังมีอีกค่ะ งานดีๆอย่างนี้ใช่ค่ะที่อุดรธานีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจังหวัด ใช่ค่ะเป็นจังหวัดต่อไป
แย่ภาคอีสานอีกแล้วนะคะรุ้นว่าจะให้โอกาสได้ไปอีกหรือเปล่านะคะ โอเคถ้า
ไม่ถ้าคุณเนสไปถามก่อนว่าจะตามไปกันไหม
ตามไปเปล่า
เอ๊ะน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
ไปแน่นอนไปกินแหนมเนือง
เอาละค่ะ
นะคะค่ะ
เนสเลี้ยงให้น้องเนสฝากผลงานหน่อย
เนสเลี้ยง โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะขอฝากสำหรับซิงเกิลนะคะเพลงแห่งหัวใจที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพลงแรกของเนสเองค่ะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยฟังนะคะ เข้า True Music นะคะ เข้าไปฟังได้ YouTube ก็มีแล้วนะคะทางคลื่นวิทยุทุกคลื่นเนี่ยก็มีแล้วสามารถโทรขอได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ใครที่ใช้ระบบ True Move นะคะกด2 4ตัวโทรออกนะคะ ได้เสียงรอสายมาเพราะนะคะของเนสแล้วก็อีกหลายๆเพลงในค่าย True Grand Asia เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะยังไงเดี๋ยวให้น้องเนสไปพักผ่อนก่อนนะคะแต่ว่าคุณน้องเนสไม่กลับใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะแล้วก็ ยังไม่กลับค่ะยังไม่กลับเดี๋ยวเนสจะไปล้างรถต่อฝั่ง
ตัวเอง
กะจะได้รถสักคันกลับบ้าน
บอกพี่เบนนะบอกพี่เบน ได้ยิ้มยิ้มนะเดี๋ยวให้น้องเนสไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นคอร์สแล้วเนี่ยน้องเนสจะขึ้นไปเดินที่ชั้นบนข้างบนนะคะก็ติดตามกันได้
ค่ะ ใช่ค่ะจะไปเดินข้างบนนะคะ
นะคะก่อนขึ้นไปเนี่ยก็แวะนะคะตรงจุดลงทะเบียนนิดนึงนะคะรับคูปองใบนี้ไปนะคะเข้าไปในงานแล้วสแตมป์นะคะสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะเมื่อครบทุกช่องแล้วนะคะก็มายื่นที่จุดลงทะเบียนที่เดิมนะคะแล้วก็รับของที่ระลึกไปเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ยังไงก็ขอบคุณนะคะน้องเนสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันข้างในนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะตอนนี้น้องพลอยเรามีกิจกรรมอะไรรออยู่